สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับแหม่มนะคะ อยู่ที่มิตซูพระนคร นี่เลยจ้า วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวจะมานำเสนอนะคะ วันนี้แหม่มจะตกแต่งตัวนี้เลยไอ้ Xpander จ้า ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีนะคะ เป็น Xpander นะคะ รุ่น จี ที ค่ะ ราคาน้องอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่ วันนี้จะแต่งเป็นรุ่นสีบรอนซ์เงินนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ลูกค้าเลือกแล้วก็ตัดสินใจอยู่นานอยู่เหมือนกันนะคะระหว่างเงินขาวเงินขาว แล้วมาจบที่สีนี้เลยจ้า สีเงินเป็นสีที่ขายดีในตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าสีนี้ลูกค้าต้องการเยอะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ารุ่นนี้แหม่มทำอะไรมาให้บ้าง แล้วก็เพิ่มเติมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลย นี่เลยจ้า อักษร Xpander จ้า ติดตั้งมาที่ฝากระโปรงนะคะ อันนี้แถมให้จ้า นี่ค่ะ ข้างหน้าดีไซน์สวยงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวรถ Xpander อยู่แล้วนะคะ นี่ด้านหน้าที่เราเพิ่มเติมมาก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ชุดแต่งที่เป็นตัวเส้นแดงนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไรเดอร์จ้า นี่สีเงิน แล้วก็ตัดสีแดงนะคะ รุ่นนี้จะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านข้างก็จะเป็น ตัดเส้นแดงให้นะคะ เพื่อ ดูมีมิตินะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวระบุชื่อรุ่นเป็น ไรเดอร์นะคะ สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็น ทรงท่อเหลี่ยมนะคะ จะเป็นทรงใบไม้ท่อเหลี่ยมค่ะ จะมีทั้งหมดสี่ท่อนะคะ พร้อมตัด เส้นแดงนะคะ แล้วก็ระบุ Sport Rider ทรงตรงรุ่นของเขานะคะ อันนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสองจุดนะคะ รอบคัน สวยงามค่ะ รถ Xpander ของเรานะคะ จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้ารุ่นสีมาตรฐานนะคะ จะเป็นสีเงิน สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็คือราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้าจ่ายเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เป็นราคา เก้าแสนห้าพัน บาทจ้า ตกแต่งมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้าเปรียบเทียบอยู่นะคะ ระหว่างสีเงิน แต่ถ้าเกิดว่า ระหว่างเงินกับเทานะคะ นี่ค่ะ มี บ้านข้างๆ อ่า มาให้เปรียบเทียบค่ะ อ่าค่ะ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาพร้อมนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มค่ะ เป็นประตูไฟฟ้าค่ะ ถ้าปิดก็ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกสบายค่ะ นี่เลยค่ะ สีบอลเงิน สีที่ขายดีในตอนนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันค่ะ นี่สวยงามค่ะ นี่เลยค่ะ พร้อมฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันนาน สิบ ปีค่ะ และเรามาฟังโปรโมชั่นรุ่นนี้กันเลยนะคะ รุ่น Xpander นะคะ จะเป็น จี ที ค่ะ จี ที รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อย่างที่แบมบอกเมื่อตอนกลางคลิปนะคะว่าถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน สีเทาราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน สีดำราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบสีขาวมุกนะคะ ราคาน้อยอยู่ที่ เก้าแสนห้าพัน บาทค่ะ ราคาจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทจากสีมาตรฐานนะคะอ่าถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้แบบมีเงื่อนไขดีๆมานำเสนอจ้า ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมเลยชุดแต่งรอบคันอ่าจะมี สี่ ชิ้นนะคะ รอบคันเลยเลือกได้เลยว่าจะแต่งแบบไหนจะมีเส้นแดงไม่มีเส้นแดงจะเอาแบบไหนมาคุยกันมาปรึกษากันได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ โทรมาหาแหม่มที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก สาม สี่ เก้า สอง เก้า สอง ค่ะ หรือจะแอดไลน์มาหาแหม่มได้นะคะที่ เค อาร์ ไอ ที เก้าเก้าสองเก้า ค่ะ แหม่มพร้อมดูแลนะคะ จะนัดทดลองขับก็โทรมาหาแหม่มได้ค่ะ แหม่มพร้อมดูแลค่ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะ วันนี้แหม่มและทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ แล้วชมกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมค่ะ เจอกันที่มิตซูพระนครจ้า บ๊ายบาย